เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พันตำรวจเอกปกฉัตรชัยสุขวัฒน์ผู้กำกับตมจว สมุทรสาคร พันตำรวจโทเศรษฐพงษ์ชูเมือง รองผู้กำกับตมจว สมุทรสาคร และพันตำรวจตรีจิรายุเชิดฉายสวตมจว สมุทรสาคร พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนร่วมกันจับกลุ่มมิสเตอร์ชาแนนชาวเมียนมาพร้อมของกลางยาเสพติดอาวุธปืน และเครื่องกระสุนปืน ทั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่พบพฤติกรรมต้องสงสัยของบุคคลต่างด้าวกลุ่มหนึ่งว่า อาจมีพฤติการเป็นหัวโจกเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และการซื้อขายอาวุธปืนให้กับบุคคลต่างด้าวด้วยกันจนมีนามเรียกขานว่าอ่าวซอยยูเนียน ภายหลังเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งพื้นที่หมู่ที่ 7 ต.ท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร พบมิสเตอร์ชาเนนอายุ 29 ปีสัญชาติเมียนมาพร้อมของกลางอาวุธปืนไทย ประดิษฐ์1กระบอก และเครื่องกระสุนปืนขนาด และยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาบ้าจำนวนหนึ่งจึงจับกลุ่มตัวไปสอบสวนก่อนแจ้งข้อหาความผิดตามพรบอาวุธปืนพรบยาเสพติด และเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป